ผ่านไม่ได้ ชิปปี้ศิรินทร์เข้าโหมดเซ็กซี่แหวกเว้าแซ่บจัดจ้าน ชาวเน็ตแห่ขย่มยอดไลค์ เรียกว่านานๆทีออกมาปล่อยทีเด็ด เข้าโหมดเซ็กซี่ให้ชาวเน็ตตาลุกวาวกันสนั่นไอจีสำหรับนางเอกสาวสวย ชิปปี้ศิรินทร์ถ้าเข้าไปส่องในไอจีจะเห็นว่าพักหลังๆ เจ้าตัวสวยขึ้นผิดหูผิดตาเลยค่ะ ล่าสุดเรียกว่าปล่อยผ่านไม่ได้เลย เมื่อเจ้าตัวฟาดลุคแซ่บเบาๆ โดยมาในลุคเดรสสีขาวเรียบหรู แหวกเว้าเกือบถึงก้น อวดผิวเนียนใส ด้านบนโชว์เนินอกเบาๆ เผ็ดระดับกลาง ส่วนท่อนล่างผ่าสูงปรี๊ดเห็นเรียวขายาวเลยค่ะ แต่งหน้าทำผมสุดปัง บอกเลยว่าจึ้งมากมากบวกท่าโพสสุดเผ็ด inner จัดเต็ม โชว์ให้เห็นสรีระสุดเป๊ะ บอกได้คำเดียวว่าทั้งแซ่บสวยหรู ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่ได้ใจชาวเน็ตหนุ่มๆไปทั้งประเทศ